มาทุกคน วันนี้ฉันได้ ลาบดิบนะจ๊ะ วันนี้วันก่อนซอยจุไม่ได้เรื่อง สีมันคือดำน่ากลัวแท้ล่ะ ฉันไปอุ่นข้าวมา มันไม่ค่อยร้อน ฉันย่านมันบ่แซ่บแหม เบิ่งติล่ะสี ลาบทางเหนือนะ มันจะออกเค็มๆอะ มันเหมือนกลิ่น ผักอันนี้แหม ผักแพรว ฉันตั้งใจว่า จะกินลาบแซ่บๆสักบาท เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันจะไป ผ่าฟันคุด แล้วฉันจะกินของแซ่บๆบ่ได้ เมนูที่ฉันสั่งอะมันก็คือมันก็คือเมนู ลาบเนื้อดิบ อืมอีกคำหนึ่งฉันจะไปละ คำสุดท้าย ฉันน่าจะกินได้ไม่เยอะ เพราะว่า ฉันไม่ค่อยชอบ ฉันชอบแบบ ลาบเนื้อสไตล์อีสาน ฉันก็ระบุนะว่าเอาแบบรสชาติสไตล์อีสานแท้ มันบ่แม่นแหม